เรียน พระวิมลศาสนวิเทศ ประธานสหภาพธรรมทูตไทยทวีปยุโรป <coughs> กระผมในฐานะที่เป็นประธานในเขตหนึ่ง ขอรายงานโดยสังเขปดังต่อไปนี้ <coughs> สทยในเขตหนึ่งมีสิบเจ็ดวัดสี่ประเทศ หนึ่งประเทศฝรั่งเศส สองประเทศเบลเยียม สามประเทศเนเธอร์แลนด์ สี่ ประเทศลักเซมเบิร์ก ประธานเขตเขตหนึ่งพระครูไพโรจน์ภาวนาวิเทศ วัดมหาพุทธาราม รองประธานรูปที่หนึ่ง พระครูวินัยทรสมศักดิ์สกะเมธี วัดธรรมประทีปเบลเยียม รองประธานรูปที่สอง พระครูสิริพุทธิวงศ์วิเทศ วัดพุทธารามเบลเยียม เลขานุการพระครูศรีธีรวิเทศ วัดพระธรรมกายปารีสประเทศฝรั่งเศส เฮรัญยิก พระมหาภูลศักดิ์ ปุณณศักโก วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ ประชาสัมพันธ์พระมหาสุริยัน วิสุทธิชโย วัดธรรมกายบกโด ประเทศฝรั่งเศส กรรมการพระครูปรีชาธรรมิเทพ วัดภูธารามฝรั่งเศส กรรมการพระมหายุทธพงศ์ธีระปัญญาปัญญาวา วัดไทยพุทธารามลักเซมเบิร์ก กรรมการพระมหาวันมงคล มังคมังคลุตโม วัดนวมินทราชูทิศลิยงฝรั่งเศส กรรมการพระมหาสมเด็จวิทิตชโย วัดธรรมกายปารีสฝรั่งเศส กรรมการพระมหาวิทย์อัคชโย วัดธรรมกายเบเนลักซ์เบลเยียม การดำเนินงาน การดำเนินการในสหภาพยุโรปเขตหนึ่ง ตั้งแต่มีการเลือกตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ที่ผ่านมา <coughs> ได้ปฏิบัติงานสนองงานพระศาสนาของสทยส่วนกลาง ให้เป็นไปเพื่อความเรียบร้อย เช่น มีการติดต่อมีการติดตามเช็ค สถานภาพประวัติของสมาชิกสทยในเขตหนึ่ง ประชุมสมัยสามัญ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม มติประชุมเลือกเถรานุเถระผู้มีความสามารถเสนอแต่งตั้งเพื่อขอสมณศักดิ์ ดำเนินการขอชื่อเสนอวัดองค์กรผู้สนับสนุนอุปถัมภ์วัด รับมอบโล่ที่ผ่านมาที่เมื่อสักครู่นี้นะครับ อันนี้คือรายการโดยสังเขปเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์พระครูไพโรจน์ภาวนาวิเทศประธานเขตหนึ่งครับผม